สับมาเลยพี่น้อง เอาหายแล้ว <laughs> นดมาเจ้าล่ะ
อี
แม่เฒ่าว่าบ่เคยกินบ่นี่ล่ะคือได้ยินว่าบ่เคยกิน
บ่เคยกินบ่เคยกินจักเทื่อ
อันนี้ครั้งแรกว่า
เนี่ยบ่เคยได้กินน้ำดานนี่แล้ว
แล้วก็บ่ฮะ
นี่แต่ดานมาซื้อชูกิน
แล้วก็บ่เคยเข้าหลาวแม่นบ่
อืมบ่เคย
ปีนี้ปีแรกเนาะ กับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เอฟซีทุกท่านเด้อเนาะวันนี้ก็มาเข้าดาวกันอยู่เพื่อนแม่เฒ่าเพ่งพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนแม่เฒ่าใหญ่เนาะ
สบายดี อืม
ก็ บ่ได้มีอย่างไรหรอกพ่อแม่พี่น้องเลยมีของเล็กน้อยๆนี่แหละพากันมาย่างกิน เมื่อเอิญนี่ก็แม่น้องเปลว่า จะได้ไป เดินทางไปฝั่งไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยตอนแรกว่าจะไม่ได้ไปหรอกพ่อแม่พี่น้องเลย
ผ่านที่ไหน
<laughs> ว่าตอนแรกตอนแรกคิดว่ารถรถทางบ่เตียงเต็มเด้ก็เลยแบบว่าทางเฮาก็ มันเต็มแล้วก็บ่ต้องไปหั้นนะ
เออบ่ต้อง
แต่พอดีเพิ่นว่าสิเหมารถตู้ว่าซั่นเนาะให้พี่น้องเอ้ย พอน้องเปลวก็เลยว่าไปบ่ว่ะแม่น้องเปลวก็ไปก็ไปเนาะแต่ว่า สุดนี่ยังบ่ได้มีน้ำหมู่เลยให้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เตรียมบ่ได้หยังเพราะว่าบ่ได้คิดว่าจะได้ไปหั้นนะ <laughs> แม่นพอเดินทางไปเพิ่นแต่งงานแต่งทางบ่โทนเพิ่นกับสาวไทย
ไปมื้ออื่นนี่
ก็บ่มีเสื้อผ้าแหละให้พี่น้องเอ้ย หมู่เพื่อนได้เตรียมบ่แล้วทางแม่น้องเปลวก็บ่ได้เตรียมหยัง ญาติออกเนาะให้พี่น้องเอ้ย มาเข้าหลังกันโตเฮามื้อนี้ <laughs> ว่าอย่างไรเนาะให้พี่น้องไปเดี๋ยวไปรับส้มกันเลยมื้อนี้ก็ให้ทางน้องสาวลงมือเองมื้อนี้ ไปอ้าวสบายดีลูก
สบายดี
อ้าวสบายดีเด้อทางน้องสาว
อันนี้อันนี้ก็ไปบ่นี่
ไปทางนี้ก็ได้อ่ะ
ไปเบิด ไปเมืองไทยพุ่นเด้อลูกเอ้ยเบิ่ง
สบายดีเด้อแม่เฒ่า
เบิ่งเพื่อแม่เฒ่าเลยเด้อ
แม่เฒ่าเอ้ยสบายดี
เอ้ย เออสำบายดี
แม่เฒ่าว่าบ่เคยกินบ่นี่ล่ะคือได้ยินว่าบ่เคยกิน
บ่เคยกินบ่เคยกินจักเทื่อ
อันนี้ครั้งแรกว่า
เนี่ยบ่เคยได้กินน้ำดานนี่แล้ว
แม่
แล้วก็บ่ฮะ
นี่แต่ดานมาซื้อชูกิน
แล้วก็บ่เคยเข้าหลาวแม่นบ่
อืม
ปีนี้ปีแรกเนาะของแม่เฒ่าอะไรเข้าหลาว
กินน้ำลูกน้ำดานแล้วเท่านั้นนี่แต่เขาซื้อมาให้กินบ่จักข้าวต้มขนม
โดย แม่ ข้าวหลาววันที่เก้าเก้าไงพี่น้องเอ้ย อันนี้กับปีแรกของแม่เฒ่าไงพี่น้องจะได้มาเข้าหลาวน้ำลูกน้ำหลาน แล้วก็บ่เคยละจนใหญ่เป็นสาวจนเฒ่าแล้วก็ได้
อายุเป็นสาวจนเฒ่า อยู่จนฮอดแปดสิบปลายแล้ว
เนาะ
อยู่
อ้าวบ่เป็นหยังเนาะบ่สายเกินไปเรื่องข้าวหลาวนี่
นี่แหละ อืม
อายุจำได้ข้าวหลาวได้ให้พี่น้องเลย พากันซื้อแต่ใส่กับไอ้ตีนไก่กับไอ้หยังก็ปีกไก่ซะบ่ แม่นบ่
ปีกไก่
ปีกไก่
อืมมาคักๆเนาะ
แม่นของซ้ำนี้ได้ให้พี่น้องซ้ำนี้ได้กับไอ้มีหมักถั่วหมูหน่อยนึง
ใช่หมักถั่วน่ะ
เบิดสี่เศษไปอ้าวเมื่อใดเด้ ถั่วแด่ไหมถั่วไห้ไหมซื้อมาถั่วไห้
ไปไม่เมื่อเอานาง
พอแล้วมาให้เจ้าตำกินน่ะ
เอากู
มัน
เอา เอาจันว่าจะเอื้อยคือกัน
อืมมากินซิมันบ่ได้ดอก
อืม
โอ้น้ำจิ้มก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วล่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ใช่ไหมเบล
ถ้าน้ำห้อนบ่จังใส่นี่
เดี๋ยวลูกข้างน้ำห้อนมันห้อนก่อนอย่าลงไปแล้วกะ ไอ้ลวกแล้วก็จะมาหมักมันบอก
อืม
สิว่าแต่ไม่เท่าช่างแม่พี่น้องเอ้ยแม่น้องเปลวก็ยัง
ยังบ่เคยติ
<laughs> เพิ่ง เพิ่งข้าวดาวเลย อ่าญาติหลักลูกไอ้น้องเด็ด หนุ่มน้อยสบายดีพอจะบ่โทรมาน่ะ
แม่น
ฮะพอเจ้าข้าวเหลาอยู่ใช่น่ะ
สาวดาวอยู่โรงงานอยู่ห้อง
ข้าวเหลาอยู่โรงงานเออทางพ่อเพิ่นอยู่เมืองไทยเนาะ ทำงานอยู่ประเทศไทยให้พี่น้องเอ้ย
นั่งกันนะพูดวนกัน
ทานน่ะบ่ได้เอาทานสิ่งอยู่
ข้างลูกหลานเราโอ้ พ่อใช่ไหม
พี่ได้นี่นะสิแหนได้อยู่บ่ไม่เฒ่านี่
โอ้มันเราสิกินไก่ได้
ว่าได้กินเนาะอ๋อใส่หมู
อืม ไม่ใช่หมู
เอ้ยก็ได้ซื้อใส่ตันมา
ตูกินได้บ่ตูซื้อ
เอานะ เอาเอาเพลงว่าเราอยากก็ได้ซื้อให้เพิ่น
กินแนวเดียวกูว่า
เอาได้ฉันเนาะ
เขาสิกินดื้อ
ไอ้นนท์ก็ว่าอยากกินปีกไก่
เขาสิกินไก่ดื้นค่ะ
เขาจะกินไก่ดื่นเหรอ
กินแนวเดียว กินน้ำเดียวกันเนาะมันจังแท้
เออใส่เฮานี่ก็ได้เติบได้ใส่เฮานี่
ได้จริงบ่
ได้แสนแปดพุ่น
กินไก่ย่างแห้งแซ่บ
แม่น เดี๋ยวเฮาเฮาลวกแล้วเฮาจังมาเออ เป็นหยังมา
มัดเครื่อง
มาเอือบอีกบ่ เอือบให้มันหน่วยบ่
ลวกแล้วก็มามัดเครื่องเอา
เนาะเดี๋ยวมาหมักเอาอีกเนาะ ต้องถามคนนั้นไว้พี่น้องอะทางแม่น้องเปลวบ่ได้ค่อยเฮ็ดหยังเป็นปานใดหรอก
อีนี่มันเคยเห็นบ่
คิดอะไรกันดอก
บ่เคยเห็นแต่เคยเห็นเขาเฮ็ด
เคยเห็นบ่
โอ้
เขาก็เคยเห็นคือกัน
ยากอ่ะ
มึงเคยเห็นบ่มึงเลย อ่า หลายคนเคยเห็นได้เป็นดอก
แม่สิไป เอา
เอ้ยบ่เคย
ว่าแล้วเนาะ
อยู่ไทยมีแต่เขาเฮ็ดให้กินเนาะ
เบิ่งแม่นบ่
มีแต่เป็นผู้กินเบิ่งเอา
อ่า
เออ
โทรศัพท์จะให้รถ
คือว่าได้บ่พอจะได้เข้าดาวน่ะ
ผีแดดเขาดาวอยู่บ้าน
เออปีนี้ปีแรกเข้าดาวก็แม่เฒ่าให้พี่น้องวันนี้ก็ได้
มึงดูเบิ่งเบิ่ง เอาไงคือตั้งแต่เกิดนะ
เป็นได้ได ทางจะเกิด
ผักกาดหัวกูบ่เบิดยังเครื่องได้อามากินกินได้บ่
อืมน้อยน่ะผักสลัดกันน่ะ
ได้มามากินอยู่นี่
อย่ามาเอามาแบบอิหยังอ่ะ
บ่ บ่ยังเครื่องเดียวแล้วก็กินบ่
อ๋อได้จะไปเอาเนาะถ้าแอมันสุกกันลูก ได้จะมาหั่นลูก
อ๋อมึงเชื่อแม่บ่ลูกหลานน่ะ
บ่ได้เชื่อกันยาวใหม่เพิ่นน่ะยึดเชื่อแม่ไปเลย เจ็บปากทายาแหล่ไปได้บ่ได้จมแน่มันผ่านเนาะ
มันพัด
เลย เอ้ยใส่เด้ๆจักหน่อยก่อนลูก เดี๋ยวกินก่อน ฮะสะเดี๋ยวรอย่างใส่กันหน่อยพี่น้องเนาะ
ดีย้อนได้กูก็ดีย้อนอีรองก็ดีย้อนได้ยา
แม่น รอย่างใส่ก่อน เอ้ยฝุ่นคนย่าง ทางนี้มือกล้องกินเด้อทางนี้
นี่นะ
มือกล้องและอันย่างให้เนาะ
เออ บ่อะไรมือย่างมือกล้องต้องกินอย่างเดียว อ่ะรอหน่อยพี่น้องเนาะรอสต็อปแป๊บหนึ่ง ทางนี้กำลังตำผักเทียม
เอาประเด็นยังทันได้สุกทันได้สุก
ไอ้นุ่นมาเอาอันนี้นุ่น เอาใส่หั่นมาหมักต่อเลย นี่เด้เบ่งนี่เด้นี่ อ่ะ โอ้หลังประเด้อ
ยกแรงเลย
ไม่มีบ่ อ่ะหรือว่าลูกเขา
นี่ น้ำไอ้นนท์วะนี่
กินแล้วบ่เขา
มันนางน้อย
ไอ้เบล
นี่
เนาะ
อ่าเจ้าพันธุ์นี่ยังลูกนะ
พันเลย
ท่านต้องมาย่างสะก่อนได้อลูก
เอาขึ้นมาเทิงบน
หืมไม่หันแล้วครับก็ต้องย่างไปหันละ อ่าเฮาลวกใส่ก่อนนะพี่น้องเอ้ย ลวกใส่แล้วก็มาหั่นมักก่อนบาน
ให้เขียวได้ถูก
ฮะ
ผู้เขียวได้ถูก
เอ้ามันถึงห่อนแล้ว ห่อน
เจ้าก็ให้ข่อยเป็นมือกล้องซะ
โอ้ย เจ้ากันเนาะ พวกแน่ โอ้ยเนาะ มาจะหายเจ้าเป็นมือกล้องก่อนนะเป็นคนหั่นข่อยเป็นคนยิบกินกัน เนาะ มีแต่คนบ่เคยใช่สิ
ครั้งแรกอะ
เคยกันได้นี่กะ
เขียวแท้นาง
มันมีบางไพ่ใส่
ฮะ อาหารย่างเลยโดย
ของ
เออท่านจะชุกเลยเฮา
โอ้ยลูกอีห่านี่
แม่บอกว่าถ้าไม่ใส่
ท่านชุก
ท่านจะชุกครับต้องเอานี่ก่อนมาย่างก่อนไปเอากระแตะไป
แม่บอกว่าแม่สิย่างให้แม่สิย่างให้
เอากระแตะเลย ทีนี้แหละมันจะได้หลายตอน หลายตอนเต็มตะแกรงเต็มตะแกรง เต็มเด็กย่าง
ยังไม่ชุกอยู่ยังไม่ชุก แม่ย่างให้พอดีเด้อ
ยังบ่ชุกครับไปเอากระแตะมาย่างเลยเนี่ยเอาถ่านใส่ไฟย่าง
ไปนั่นที่โดน มีรถของข้างที่หนึ่งรถก็ข้างที่ หมู่บ้านมันขายกระปบ
ปึ๊บ หอนเนาะ
เราไปพุทธ
อ่อนเติบ
นี่
แล้วของแกน้ำเนาะ
นอนอยู่ นี่ดินอนอยู่นี่
อืม ซื้อแสนแสนแปดสิบพัน
บิดน้ำเกลือกัน
หอนหอนหอน ไหนเนาะ
อ๋อมันยังก็
ถ้วยน้อย
นี่ทำนี้เนาะพอดีย่างเนาะ ย่างพอดีแบบสุกเนาะ
เออไปชื่อที่คือ
อ่อนเลยไหน
เอากระตุกมาใส่บ่
แต่ของ ของมักเจ้าหน้าหน่อยเดียว เพราะตอนนั้นจะไปข่อยก็โอ้ยเดือไว้ให้ปี้รถเด้อเด้อ ยังมีเงินให้พาปี้รถไปไหน
ไปมันอยู่ไหน
อ่ะตอนนี้แบบ
แต่แท้ปีละสองพันกีบ
แหม อากระดาษมันเบื่ออีกแล้วแหละ
เขาจะได้ลื่นก็บ่ได้ครับ
เดียว อ้าว
อืม
น้ำต้มนี่ข่อยจะเมื่อเกลือมาข่อยเด้อ
เออ
ตัวตัวเก็บไว้ก่อน
คือว่า เถียงไว้อยู่
บ่ได้
แก้บัตรนี่
กระดิ่งบ่ได้มานำบ่
กระซ้ำกระซ้ำมัสนีบอก มักมักใช้กัน
มาเสือกันได้บ่
กินกับความเลย
ก็ได้แล้วบอกตอนนี้มัน
เอ๊ะโอ้ยไว้ติดโชคติดโชค
ที่ไหน
เอาขนมมาอีกบ่
เอาขนมมาอีกแล้วหรือว่าใส่เฉพาะใส่
ราคายังชอบเก่าโอ้ย
อ่ะ
ใหญ่ก็เก่า
มา ล้างล้างมือก่อนก็ได้
มา
น้อยบ่
เด้ๆนี่อันเจ็ด
นะ
อันเจ็ด
ขายอะไรที่แล้วเหรอ
ว่านอกจากกัน บ้าน
กระเทียมมีกระเทียมบ่พอได้
บ่พอบ่
บ่พอแล้วมาใส่ยังบ่พอดอก มาใส่
ตรง
ใช้หัวข่าได้บ่
หัวข้ามก็คืนในตกอ่ะ
<laughs>
เอาหัวชิงไข่สิได้อยู่
อืม มันหอมเนาะ
อืม เอาหอมไปซิมาปอกอีกยังอีกอยู่ถั่วหนึง มันนอนไม่ได้พอแหละ
ไม่มันทางยากจังกะลูกเอ้ย
เอามาบ่ มาอาบน้ำ
นะ ไอ้เจ้าเอากระแตะมาเลยเด้อย่างอันลูกชิ้นให้หน่อยก็
มาจะนั่งเดิน เอามันได้เลยอ๋อ
กระรัวกระรัว กระมังอันเดียวว่ากระมังไปเนาะ
มันเดี๋ยวเข้าไปหาในที่ของน้ำดอก
อืมเดี๋ยวตัวนี้มักได้ค่ะก็ใช้ถ้วยไปก็ได้เดี๋ยวตัวนี้มักลงต่อ อืมนอนค่ะ ใส่ย่างย่างใส่
สองบ้าน
ตีนไก่ละหกสิบพันทั้งปีกทั้งตีน
อืมก็ดีนะซื้อเมื่อนั้นสามสิบพันได้สิบเอ็ดตีน
อืม เออก็ดีด้วยสิบเอ็ดตีน <laughs> อันนี้ว่าอันนี้ได้บ่อันนี้หกสิบได้
อันนี้ได้ก็ว่า
หกสิบได้นี่นะ
ได้ทั้งปีกแล้ว
มารู้
<laughs> โลสำคัญเด้ เดี๋ยวเอาลงไปย่างให้เขากัน
อืม อืม
เจ้าบ่ทานถูกแล้วเนาะ
รวมขาย
ตีนไก่ยังเป็นนัวบ่พอใช่ไหมจ๊ะ
นั่นแม่นอ่ะเป็นนัวเนี่ยแหละเป็นนัวมีบ่
อ่า เป็นนัว
อืม
เป็นน้ำมันหอยละ
ย่างให้เด็กหน่อยก่อนหน่อยพี่น้อย ย่างแค่ดอกเด็กหน่อยก็
โอ้เขาขับไปน้ำว่า มีและกลางมันมันเห็ด ทีมพวกได้หลังนี่แหละน้ำมันอ่ะ
ตอนนี้เพิ่นมัก
มันเอาออกเลย
เพราะว่าเฮาบ่มีถุงมือนะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ได้แบบว่าบ่ได้เตรียมพร้อมเนาะมางานเถอะ
ถุงมือถุงมือก็บ่มีตะไคร้ก็บ่มี
แบบ ฉุกเฉิน <laughs> ข้าวหลาวไว้ฉุกเฉิน
มาใหม่งามของดีอ่ะ
เออ ท่านได้ชุกเด้อทางนั้นเด้อเจ้าสิแอบกินได้บ่ฮะ
ด่างแล้ว
อืมท่านชุกได้ เออเจ้าเฮ็ดหน่อยแท้คือเฮ็ดใหญ่ๆแน่
ทุกได้เนาะ
อ๋อ
เดียวก็มีปิ้งนะ
ที่มึง
ซีมก็ใส่ว่าซีมบ้างแน่ คำน้อยๆแน่ว่าให้หมูซีมนะพอดิ <laughs> โอ้ยเนาะคนเคิงนะเจ้า
ขนาดหน่อยนะ
อืม ปวดเนาะ ซีมก็ได้ตอนใหญ่แน่ซีมกัน
ฮอดได้
เฮ้ยน้ำมือจะไหวอย่างนั้น
ลืม
<laughs> โอ้ยเนาะ มีความแพ้วมูมีคนมักอยู่บ่นี่
มีแล้ว
<laughs> เฮ็ดแต่ยังบ่เป็นให้พี่น้อง
แต่อยู่
ใช่นะเมื่อบ่น่ะ คือบ่ถามคำถามมาเฮาก่อนนี่
เฮ้ยส่วนชุบว่า
เออเพิ่นชุกดิยังบ่ทันเนาะค่ะว่ะ ชุกแล้วบ่ได้เอิ้นได้ <laughs> เออสุกเลยปาดกินอย่างเดียวแล้วทางนี้นะ
เพิ่นก็เตรียม
นี่เป็นไพ่ใช่ไหม
บ่
ลำวะ
ฮะ
แต่บรถได้ชื่อไม่
แม่นดำ
บ่ได้
กระแตะ
ไม่หยอได้
โปโปรตีน
ฮะ
โปรตีนเนี่ยมีวิตามิน
โปรตีนบ่
หัวนี่
โปรตีนเป็นอะไรโปรตีนเป็นแต๊บเป็นปอดบ่
โปรตีนแบบขี้ข้าน
อืม โปรตีนเป็นขี้แคท อืมเนาะ
ไม่ได้น่ะสาวอย่างให้อยู่ เป็นสาวอย่าง
<laughs> อันนั้นชุกสั่งกับผ้ากินได้บ่
เอาเพิ่นเห็นเอื้อยไปปาดดินเด้เพิ่นว่าเอื้อยไปกินแล้ว
เออเนาะ เอ อ
ถ้าเขาไม่เอาไปกิน
ฮะจ้ะ
อืม
ถ้าไปเอาไปดิ
เจ้าว่าเอาไปกินเจ้าไปเด็ดบ่ลูกอืมบัดมันแซ่บเลยเนาะ
เอาไปเอากิน
เพิ่นจะสิได้แหละ
เอาไปกิน
แม่ น้องมามันสุกแล้ว
อ่า
เอาว่ามันจะยังไม่
อ่าจ้ะรอถ่าก่อนไว้พี่น้องเอ้ยมันสุกก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ยทางนี้ไพ่ยังบ่ติด <laughs> เพิ่งมาเสริมใหม่เมื่อกี้นี่ โอ้ปีนขึ้นมาใหม่เลยไฟแทน
นั่งลงมีก้นบ่เอามาอยู่
มันในไก่เราให้พี่น้องเอ้ย
มันหวาน
ใช่นุ่นอาจารย์มาเลย
เป็นไข่
พาแม่เฒ่าเข้าดาวก่อนพี่น้องปบเมื่ออะไรกินดิ นานชุกกระโดดแล้ววะ <laughs> ปบเมื่อนอนเลย
นั่งลง
และสิหั่นเมื่อให้เรากินอยู่เพื่อนเพื่อนพี่น้องก็สองเฒ่าเรา
อืมเพื่อนพูดอะไรนะดีขนาดนี้
ชิ้นหมูก็ซื้อมาเยอะเนาะค่ะบ่ได้มักโอ้ เอาไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นปิ้งกินมื้ออื่น
แม่
โดย อ่ามาวางไปก่อนลูก
แม่ แม่ทั้งนั้นมันก็มีไหน
ทางไหนลูก เอออยู่พุ่นก็มีบ่ลูกบ่
อืม ข้างในมันก็บ่มีมีแต่เดียว
โดยบ่ ดอ อิ่มแล้วบ่เจ้านะ
กิน
ยังอยู่สิใส่ยังทันได้ซุกอยู่
เอามาใส่จะซุปแบบ
ข้างเดียวดีนะใหม่ข้างเดียวเนี่ย
อ๋อพอดีแล้วเนี่ย
พอดีบ่โดย โอ้บ่หนาวบ่ลูก แม่หนาวเลยนี่นะเอาขึ้นดิยกขึ้นด้วยเสือไม่เปื้อนดิ จะถอดเสือออกแล้วดมดิ หนาวเลยใส่ไปรถ ใส่ไปรถด้วย อ้าวเยชันนะ เรียบร้อย
อ่า
แสบเนาะ
มันแต่ก็ทราบว่าทันจ้ะ
<laughs> แม่น้องเปียวมักกินแบบแฮมๆนะพี่น้องจากหมูหมักหมักแต่ว่าที่แน่ๆนะที่แน่ๆนะให้พี่น้องมาเลย
แล้ว หิวเข่าว
มารอจัด <laughs> ทางหลังหัว
หิวเข่าวแล้ว
<laughs> เมื่อไหร่สิสุกกระเทือมาสั่น
จุกแล้วนี่นะ
จุกแล้ว <laughs> ยังนี่นะ
เจอเขานี่นะ
ไก่จ้าดิได้ไก่สิสุกเลยเนี่ยนะ
ไก่ไว้ลวกสิชุกไว้
อยู่ยันว่ายันว่าจะอยากแหง นี่เด้
มันเย็นแต่ว่าเอามาอยู่
มันมันก็ สุกแต่โตที่มันใหม่อะแหละโตท่าน ข้างที่มันท่านได้สุกก็มีนี่ แต่เพิ่นว่าลวกแล้วเพิ่นว่า เอาซะ หั่นไปให้สองเถาแล้วก่อนเด้อ นำปบเมื่อได้กินนี่ งานสุกก็ดอแล้วอะ เจ้าหั่นกะมาลองน้ำนี้จะคำ หั่นหน่อยก็ซิมแน่หาชุกเด้อบ่ ก็ว่ามันทันแหมคัก
โอ้ ว้าว
ฮ้อนติ
โอ้
เออ
เอื่อยเลย มันชักมันเอื่อยเลย
เอาตอนนี้ตอนนี้นะ <laughs> ตัวแหมนี่ ใครมากินแหมวะเดี๋ยว
อืม ถอกน้ำจิ้มได้ป่ะนี่
อืม
ถอกได้ป่ะ ถอกถ้วยเดียวเลย เจ้าว่าซิมน้ำจิ้มกินเหนียวโอ้ย
มาปะไม้ปะไม้ค่ะ
ได้เลย
เค็มบ่
จิ้มกันแน่
อืมพอสิปะมือให้ไม่เถาก็บ่ฮอดอ่ะ <laughs> บดชิมมา
มาสิขีดมา
ชิมบด
อันอันเด็กขีดใช่ไหม
เอออ่ะอ่ะจ้ะให้ไอ้ทางน้ำไผ่เพิ่น
กี่กี่ว่าเค็มไหม
ไปกรอก เฮ้ย อันนี้ไปสิปะมือให้ไม่เถาก่อนชิมก่อนค่ะ
ก็ห่อใช่ไหม
อืม
อยู่นี่แหละไม่ไปใส่หรอก
แซ่บบ่
โดย
แซ่บบ่
อืม
บอกยันเจอเลยเนี่ยบอกยันเดินหนังมันนะ
แซ่บแซ่บ
อืม
กินแต่หนังบ่
เบิ่งเจอสัตว์เพื่อสาเด้อ เอาเขา
อืม
อยู่หันแล้วอยู่หันแล้ว
อ่ะปะอีกปะอีก
เด้อ บอก หืม
อืม
ปาดทำไม
ปูปูไหม
มาอยู่ว่าคุณสาว
มาให้แล้ว
อืม
อยู่ในเรือนเรือนเต็ง
เอาคือ
อืม
โดบี้นี่ก็มุนได้บ่
อืมแล้ว ฮะ
นิ้วโป๊ะ
โอ้ย
น้ำจิ้มเหมือนแซ่บเลยจิ๊บ ประกอบไอประกอบกับหิวขาวความเนาะ
โอ้เข่ากันเลย
อืม
ของเราข้าวเหนียว
ทั้งเฮ็ดทั้งกินได้มันแซ่บ เพราะว่านั่นมันบ่แซ่บ
แม่น ต้องทั้งเฮ็ดทั้งกินคือว่าแหล้ว
อืมเฮ็ดที่กินแซ่บ
แต่ว่ารับแรกต้องให้มันชุกความไหน
ทุกครั้งเฮ็ดทั้งกินแซ่บเฮ็ดหยังคือกัน
ไป
หากินข้าวเตียงแซ่บ
เอาเมื่อยไม่เถ่าไป
ข้าเตียงไปเลย
อืม
เมื่อยแล้วก็เราถามเลยไงเดี๋ยวแล้วนอน <laughs> ทำไม่เถ่าเลย
มือเนี่ยจับโดด
อืมได้ กินน้ำมือแล้วชั่วมือ
ชิมเบิ่งครับ
ชิมมันกัน
กันว่ากันกายกายตัวซิมอยู่ได้กันว่า
อืม
ทาอีกหน่อยหนึ่งก็ได้จ้ะ จะทาเอลไอใส่แล้วนั่นก็ได้เนาะ
ข้าวเหนียวครับอืม
อืม อืมป้าป้าจะไม่ถ่ายจะไม่ได้คือ
แต่มุ่นไปมัน
เอาดีก่อน
ป้าป้าอัดคลิปเอาเสียงเบาๆเอาเนอะ
กันบ่
อืม ทั้งลูกทั้งหลานก็ไม่พี่น้องผมเบลใส่กรอกเลิกเลิก เบลจะกินแล้วเบล แล้วกินนะลูกอ่ะ กินไหมลูกจะอิ่มนะ อืม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยใส่ย่าง
อันนะจริง
แม่ลูกเนี่ย
อยากกินตัวนี้อยู่
รับเอา รออีกใส่หนึ่งปัดไม่ไปเถอะ มามา อย่างต่อ
ไข่ที่ได้แล้วเนาะ
อันนั้นเริ่มไพ่เริ่มติดได้แต่เนาะ
ตาออกคือออกแล้ว
โอ้ ด่านสาวไปเบอร์โทรศัพท์มาเลยพี่น้อง
ลานนี้นี่บ่
เอา
บ่
หายแล้ว <laughs> นุ่นมาเจ้าน่ะ <laughs>
โอ้
คืออะไรนี่
ขาดแมวได้
เออ
แล้วตัวนี้นะ
อืมชุบแล้วเดี๋ยว
ใช้ตัดตัดแล้วบ่ตัดไปที่
มึงนี่หมดได้ได้หมด
ตัดแล้วบ่ยัง เฮ้ย ยัง อืมเพื่อเพิ่นเก็บลายเก็บหยังให้เขา แต่เราเก็บบ่ได้ก็ตัดตำได้ไหมบาด
อืม
ถึงแล้ว
ไก่เนี่ยก็ซุปแล้วแหละไก่
เดือนห้า
ดูได้เนาะ
แน่น
ไอ้สิให้เนาะ แม่ก็อยู่นี่
อ่า
อืม ชิมเด้
ผักผักเอาก็ได้เด้อมันจะได้กินหลายคน พอมันหน่อย
นี่สามห่อเลย
แม่น เงินบ่พอเลยพี่น้อง
บ่กูหลายแล้ว
ของหน่อยมันทุกถ้ากินอันเดียวดิ
เงิน เงิน เอาเงินสี่แสนเงินสี่แสนหาเดี๋ยวเงินสามพันได้ <laughs> เงินบ่พอ
เออ
เงินหน่อย
ได้
น้ำจิ้มไปซื้อขวดเดียวดิ
หมอ
แมน
ตีนไก่ได้ได้ถูกตีนก็เอาเลย
เนาะ เขาดาวเห็นเนาะที่ได้บอก
ของอืม ดาดปากหน้าตาดปากนี่เงิน
เจ๊ มาก็ได้ไปพี่น้องเลย
เออตอน
พอหลาดปากกันผู้ค้ำผู้ใดอะไรเนาะ
เอาอยู่
โอ้
ไอ้พอมันเลย
ไปน้ำ
เนาะ
โอ้
ไปทางทั่วดิ
รับ
อ่ะตอนนี้แม่น้องเปลก็ชิย่างใส่กินต่อกันเด้อแม่พี่น้องเด้อ
มันนี่ก็เอามาขาลงเลย
แม่น้องเปลก็ชิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้กันเนาะ
แล้วเราจะช้างปลายเป็นรถ
ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมช่องของแม่น้องเปลมา
ทิ่มจะรถ ไปไม่นอนเลย
มาถึงว่าใครจะกิน
ตลอด สำหรับวันนี้สบายดีอ่ะสบายดีเนาะ
เออไปบุกินเนาะ
สบายดี
ครับ ก็